ก็สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับ ตัวนี้เป็นตัวปืนเป็นตัวใหม่นะครับ แล้วก็ผมเพิ่มเรื่องช่วงชักเป็นยางตัวเดิมนะฮะยางตัวที่ดีที่สุด แล้วก็ ง่ามทำ safe นะครับ เดี๋ยวผมจะลอง test นะฮะติดตัวกล้อง ก็ระยะก็ประมาณนี้แล้วยิงได้พอได้คุยกันนะฮะ นะครับคุณพี่ไปตั้งเอาไปตั้งกล้องเอานะครับ ระยะก็ ประมาณสัก 8-9 เมตรได้มั้งนะฮะ ถ่ายทำวันนี้วันที่ 26 เดือน 11 นะครับ 0650979599 พี่นะครับ เวลาจะทักแรงต่างก็ทักมาทางไลน์หรือว่าโทรนะครับ อันนี้ก็เป็นเบอร์โทรเบอร์นี้ เดี๋ยวผมทวนให้ดูอีกทีนึงนะฮะ ผมติดด้วยกล้อง red dot แบบนี้นะ คุณพี่มองเห็นไฟด้านในนะครับ ไอตัวไฟเนี่ยจะเป็นตัวกากบาทนะครับ ตัวไฟ มันก็คือมันเลื่อนได้ให้เราปรับตัวนี้นะฮะ ถ้าเราหมุนขึ้นเนี่ยนะครับ ไฟมันก็จะขึ้นลงอันนี้ ด้านข้างก็จะเป็น ตัวไฟเป็นซ้ายขวาแล้วกันไปเดี๋ยวให้น้องเขาจับให้นิดๆสมหลงเชียงเด้งเดี๋ยวมือนี่ <laughs> ไปดูกันนะฮะพี่ เอาแบบคร่าวๆแล้วกันนะฮะ เอาลูกกระสุนนะครับ เอาลูกกระสุนใส่ในตรงพารองแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วนะฮะดึงเข้ามาสวมแบบนี้ นะครับ ถ้าเราไม่มีแรงเราใช้สองมือก็ได้นะฮะจับช่วยแบบนี้เอามาสอดเข้าตรง กลางไกแบบนี้นะครับ ตัวไกตัวนี้ผมอัปเดตผมโปรนะผมใส่เป็นไกปืนสแตนเลสเลยดีขึ้นนะฮะแข็งแรงมากขึ้นนะครับ เวลาขึ้นยางนะฮะให้เราใช้เท้าเหยียบแบบนี้นะฮะ ค่อยๆเหยียบลงไปเรื่อยๆนะครับตึงมากตึงแรงมากกว่าเดิมอีก แบบนี้นะครับเสร็จแล้วเราเปิดไฟใช้มือหมุนตัวนี้นะตัวกล้องนะครับ เอา ก้อนเล็กๆตรงไหนก่อน ตรงนี้แล้วกัน ไปดูกันนะครับ ใช้เท้าเหยียบนะครับ ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ ตัวสองนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้อยากให้ดูนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปดูในบ้านว่ามีตัวไหนบ้างมีแต่ตัวสวยพี่แล้วราคา รอบนี้ก็ถือว่าราคาดีนะครับ แล้วก็เป็นสายล่าโดยเฉพาะเลยนะฮะเหยียบ นะฮะ เอาเป๊ปซี่นะฮะตัวกลางนะครับ เนี่ยสามเป้าเป๊ะๆนะครับพี่ จริงๆความแม่นก็อยู่ที่เราตั้งกล้องนะครับ ว่าเราจะตั้งสัก10 เมตรหรือว่า20 เมตรเนี่ยตั้งให้มันตรงกันนะฮะ โอ้โหหนักแน่นมาก ผมใช้ลูก9 มิลนะครับ แต่ปืนตัวนี้ก็คือยิงได้ตั้งแต่8 มิลขึ้นไปเรื่อยๆนะครับใช้สองมือเลยง่ายเอามือนี่หยุม <laughs> หยุม แบบนี้บ้านผมเรียกว่าหยุมนะครับ นะฮะ เอาซ้ายนะครับตัวโค้กนะครับ โอ้โหดังโป๊กเลย ใส่ลูกนะครับ ความแรงเท่านี้ก็ถือว่าพอดิบพอดีนะครับ แล้วก็ปกติอยู่ที่70 เซนนี้ผมเพิ่มเติมอีกเข้ามาอีกไหมไกลไกลไปไหมได้ยินไหม เข้ามาอีกหน่อยนะครับ ใส่เลยนะครับ ขวดน่าจะเป็นตัวแฟนต้านะแตกไปแล้วนะครับใส่ลูกนะครับ เหลือตัวเล็กๆนะครับเหลือไฟแช็กอยู่เสียแล้วก็มีตัว กระป๋องอยู่ด้านบนเดี๋ยวผมยิงตัวกระป๋องก่อนนะครับ โอ้โห แน่นอนพี่นะฮะ จริงๆก็อยู่ที่เราตั้งกล้องนะครับตัวลูกกระสุนเนี่ยมันจะปล่อยแม่นเรื่องตัวไกปืนแล้วก็ตัวง่ามด้วยนะครับพอดีพอดีเลยนะฮะแล้วมันมี safe กันลั่นด้วยพี่มันจะปลอดภัยหน่อยนะฮะ ใส่ลูกนะครับให้มันพอดีพอดีแบบนี้นะครับ แล้วก็เอามาต่อแบบนี้เท่านี้ พอเรากดไกไกมันก็จะถ่างออกเท่านั้นเองนะครับใช้เท้าเหยียบลงนะครับ เหลือเป้าเล็กๆนะครับไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะมันเล็กมากนะฮะ โอ้โห นะครับ หนึ่งเป้านะฮะ จริงๆปืนแม่นนะความรู้สึกผมนะแต่ว่าผม เหลือแต่มือผมเนี่ยมันจะได้ไหมนะฮะ เอาตรงกลางก่อนนะครับ นะ แม่นมากพี่นะครับ เหลืออีกสองเป้านะครับ จริงๆมันเป็นปืนหนังสติ๊กมันแม่นได้ขนาดนี้ก็ถือว่ามันพัฒนาได้ไวมากนะครับพี่นะฮะ เอาขวานะครับ ไปนัดนึง จริงๆระยะก็ลูกวิ่งตรงนะครับลูก8มิลจะวิ่งตรงอยู่ประมาณสัก20เมตรนะครับลูกยังวิ่งตรงอยู่นะครับ เกินนั้นเราก็เล็งขึ้นเอาเราก็ใช้เป้าของเราเล็งขึ้นเผื่อหน่อยเรายิง50เมตรลูกก็จะลงประมาณคืบกว่าแล้วก็ใช้ไฟเล็งขึ้นเอาหน่อยเท่านั้นเองนะฮะ บางคนก็ทำบ่อปลาบ่อกุ้งอะไรต่างๆก็จะยิง30-40เมตรนะครับ อันนี้ตัวเป้ามันก็ถือว่า โอเคอยู่นะครับ เดี๋ยวผมขอยิงนะหนึ่งรออยู่นี่แหละนะฮะ พอดีขวดนี้มันเอียงไปนะฮะมันโดนแฉลบนะครับโดนข้างๆแต่ว่าไม่แตกนะครับลองดูกัน ความแรงถือว่าโอนะพี่ถ้าพูดถึงเรื่องความแรงในปืนหนังสติ๊กในฐานะที่ผมทำเป็นเจ้าแรกด้วยนะผมว่าปืนตัวนี้แรงที่สุดแล้วนะฮะแรงมากกว่านี้พี่ก็ตึงยางเพิ่มอีกแค่นั้นเองนะ ผมเอาตรงจุดสีแดงเลยนะ โอ้โหลูกกระเด้งมานี่เลยพี่นะครับ โอเคเดี๋ยว ทวนให้ดูใหม่แล้วกัน ขอจับแป๊บนึง นี่น้องก็มาช่วยด้วย นะขอบคุณครับ เอามุมด้านนี้แล้วกัน ตัวนี้เป็นไม้มะเกลือนะครับ ผมจะมีบล็อกนี้ ผมจะมีไม้มะเกลือแล้วก็มีไม้ตะโกมั้งนะครับ เป็นทรงเดียวกันเป็นใช้เครื่อง CNC ทำนะครับ แล้วก็ตัวกล้อง red dot นะครับ ผมจะแถมร่วมด้วย ตัวไกปืนนะครับ ผม up เป็นไกปืนสแตนเลสนะฮะลงตัวดีนะ ตัวรางเป็นตัวใหม่ เหล็กกับวันนั้นมีหลายยี่ห้อนะพี่แต่มันจะมีหลวมมีฟิตเกินแล้วก็เหยียบไม่ไปนะครับ ตัวยางถือว่าดีสุดนะตอนนี้นะครับ เป็นตัว แข็งแล้วก็ตัวเล็กมันไม่กระพือพี่ ถ้าเราใช้ตัวใหญ่มันจะกระพือยิงไม่แม่นพี่ตั้งยังไงก็ไม่แม่นนะครับ เป็นที่ยางนะครับ อันดับแรกยางสำคัญมาก ตัวง่ามจะต้องทำ safe นะครับ ถอดออกนะฮะถ้าไม่ทำเนี่ยมันจะลั่นนะครับ บางทีเราไปวางกับพื้นหรือว่าเราเดินไปชนหรือว่ามันหล่นต่างๆมันจะลั่นนะครับลั่นแล้วมันแรงมากมันจะอันตรายเอา นะนิ้วมือเราไม่มีขายตามเซเว่นนะครับพี่เพราะฉะนั้นก็ปลอดภัยไว้ก่อน มียางติดด้านหน้าครับ มีน็อตยึด ลงตัวหมดนะถือว่าสเปคนี้ดีที่สุดเท่าที่ทำมานะครับสำหรับไม้ตัวนี้ เดี๋ยวผมจะโปรนะครับพี่ผมจะโปรให้ ผมลดให้ถูกสุด ผมทำอยู่ที่2,200นะครับ รวมส่งนะฮะโปรนี้มีอยู่ประมาณ20ท้ายนะครับ ประมาณ20ท้ายคุณพี่ทักมาเอาวันนี้เอานะฮะเดี๋ยวผมจะพาไปดูในบ้านพี่นะคลิปนี้ถ่ายให้ดูตัวนี้ก่อนนะครับ เป็นเบอร์โทรผม 0650979599 นะครับ แล้วก็ตัวไฟ ประมาณนี้ปึ๊บ ไฟก็ให้เราไปตั้งเอานะครับ อย่างเงี้ยเห็นไหมตัวซ้ายตัวขวานะครับ ไฟเนี่ยเราหมุนไปเรื่อยๆนะครับ มันจะมีแสงสีเขียวแล้วก็มีแสงสีแดงแล้วแต่ถนัดนะครับ ตัวไฟมันจะอยู่ในเลนส์กระจก เวลาเปิดปิดไฟให้จับตรงนี้นะครับ เอามือจับอย่างนี้ หมุนไปเรื่อยๆครับพี่อย่างเงี้ย มันก็จะปรับความสว่างไปเรื่อยๆนะครับ หรืออาจจะเป็นสีแดงแล้วก็มีอย่าลืมปิดไว้นะฮะ ตัวแบนใช้ไขควงหมุนออกเพื่อเปลี่ยนถ่านด้านในถ้าถ่านมันหมดนะครับถ่านมีขายตามร้านค้าตามร้านอะไรต่างๆมีต่างนะฮะเอาตัวอย่างไปดูนะครับ อันนี้ปรับขึ้นบน อันนี้ปรับซ้ายขวา เดี๋ยวผมจะมีลูกกระสุนให้แล้วก็ไกปืนตัวนี้จะอัพนะครับผมโปรอยู่ที่2,200นั่นพี่ โอเค น่าจะประมาณนี้นะฮะตัวเป้าก็พอดีพอดี ไปดูในบ้านป่ะพี่นะฮะ เดี๋ยวไปดูกันในบ้านนะพี่ เดี๋ยวไปถ่ายทำอีกทีนึงโอเคครับพี่ นะฮะไปมาถึงในบ้านแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูด้านนี้ก่อนนะฮะกำลังแพ็กกัน ผมถ่ายทำน่าจะอยู่ช่วงเช้าอยู่นะครับกำลังแพ็คอยู่ วันนี้วันที่ 26 เดือน 11 นะครับ อุปกรณ์ถ้าคุณพี่จะยิงกลางคืนนะใช้เลเซอร์แบบนี้เอานะฮะทาง เลเซอร์เนี่ยมันจะชาร์จได้มีตัวถ่านมีแท่นชาร์จนะครับ ส่วนจะยิงกลางวันแล้วก็มีกลางคืนด้วยต่างๆ ก็ใช้กล้องเหมือนที่ผมใช้นะ อันนี้คือตัวกล้อง red dot ตัวนี้ตัวลูกปืนตัวยางนะครับ ยางไม่ต้องไปหาแล้วพี่ดีสุดแล้วนะครับ นะในประสบการณ์จากที่ผมทำมานานแล้วก็ทำเป็นเจ้าแรกด้วย ตัวนี้กำลังแพ็คนะครับกำลังไล่ไล่แพ็คไปเรื่อยๆไปดูด้านนอกไป ว่าโปรเป็นยังไงบ้างวันนี้นะครับ เดี๋ยวตัวลูกกระสุนเขาจะมีให้กล่องหนึ่งนะฮะ ชุดนี้เป็นไม้สาทรนะครับยังไม่ได้รีวิวนะฮะยังไม่มีเวลาแล้วก็อันนี้ที่เราจะทำงานกันอยู่นะครับประมาณนี้ ส่วนตัวราคาที่ถูกที่สุดนะครับน่าจะเป็นตัวนี้นะครับส่วนตัวที่ผมจะโปรแล้วก็รีวิวหน่อยก็จะเป็นตัวแบบนี้นะฮะเป็นตัวนี้เลยนะครับคุณพี่ลองเปรียบเทียบดูแล้วกันว่า เหมาะสมตัวไหนมากที่สุดนะครับตัวที่ราคาถูกที่สุดจะเป็นตัวนี้นะครับเป็นทรงกำคอแบบนี้เรียบๆนะฮะเป็นครอบไกก็จะเป็นตัวสแตนเลสมันเป็นตัวท้ายยิงปลาเก่าผมเอามาโละทำนะครับเป็นไกอลูมิเนียมแต่ว่าเป็นเกรดดีที่สุดจริงๆผมก็อยู่กับตัวนี้มา6 ปีแล้วดีนะครับไม่มีปัญหาอะไรนะฮะ ไม่อะไรมากเลยผมโปรให้ 1,100 นะครับมียางแบบนี้ให้2มีลูกกระสุนให้ถ้าจะเอาแบบกำคอเรียบๆธรรมดาจะเป็นตัวนี้นะครับ โปร 1,100 นะฮะแล้วก็มีทรงมือสอดแบบนี้นะครับน่าจะมีอยู่ประมาณ30ท้าย ทรงมือสอดนะครับ เอาเข้าสวนเข้าไร่ต่างๆเอาไว้ไล่ สัตว์อะไรต่างๆที่จะเข้าสวนว่าเราก็ใช้ตัวนี้นะฮะตัวนี้ก็เป็น 1,100 ทรงนี้นะครับมีแคปหน้าจออเดอร์นะฮะแล้วก็มีตัวที่ถูกที่สุดก็จะมีตัวนี้นะครับเป็นทรงมือสอดนะครับติดขากล้องไม่ได้ถ้าติดได้อาจจะต้องดัดแปลงนะครับแต่ว่าติดไม่ได้เอาไว้ยิงตาเปล่าเอานะฮะ โปรถูกสุดน้ำหนักอยู่ประมาณโล7 ขีดนะครับถือว่าเบามากพี่นะครับทรงนี้ มีตัวนี้ ราคานะครับขึ้นมาอีกหน่อยตัวที่เป็นมาตรฐานและตัวที่ขายดีสุดตัวนี้ผมใช้เครื่อง CNC ทำนะครับหน้าตาจะเหมือนกันหมดเลยมีจะงอยหลังเพิ่มนะเพราะว่าจะต้องติดกล้องนะฮะ ติดเหล็กแรงต่างแล้วติดดีนะพี่โค้งๆกลมๆแรงต่างนะเข้าตามรูปทรงหมดเลยไม่ได้ทำเหมือนกับง่ายๆแรงต่างนะครับประมาณนี้ ตัวนี้ตัวติดกระพี้แก่นมันไม่เต็มนะครับตัวไกปืนเป็นไกอลูมิเนียมเกรดดีสุดนะครับก็คือตัวนี้นะฮะ ตัวนี้ผมโปร 1,300 นะครับคลิปนี้จะไม่ลบนะครับเพราะว่าคลิปนี้ก็ถือว่าราคามาตรฐานนะครับประมาณนี้ที่ผมทำอยู่ถูกที่สุดแล้วนะครับ เจ้าอื่นทำไม่ได้เด้อพี่ที่เห็นเนี่ยนะฮะ มีตัวนี้ 1,300 นะครับจะเอาสวยขึ้นมาหน่อยนะครับมีแก่นเยอะหน่อยอะไรต่างๆก็เป็นทรงนี้มันจะเป็นทรงเดียวกันตัวเมื่อกี้นะครับตัวนี้ผมโปรให้ 1,500 เป็นไกอลูมิเนียมคุณพี่จะอัพเป็นไกตัวสแตนเลสก็คือบวก200นะครับเท่านั้นเองนะจะเอาตัวนี้นะครับ อันนี้เป็นไม้ประดู่ ไม้ประดู่มีกำคอล่องนิ้วนะครับแล้วก็มี ทรงมือสอดแบบนี้ ผู้สูงอายุนะฮะไม้ตัวนี้เป็นไม้เก่าแล้วก็นะครับรีดบางด้วยนะครับจับกระชับมือดีนะครับก็ใช้ตัวนี้กันขายดีสุดเป็นทรงมือสอด นะฮะตัวนี้โปร 1,500 นะครับ 1,500 บาทนะครับส่วนตัวโปรวันนี้พิเศษหน่อยที่ผมรีวิวตัวเมื่อกี้นะครับก็จะเป็นตัวแบบนี้เน้นสายล่าเลยนะครับ แบบชอบแรงๆอะไรต่างๆก็ใช้ตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นไม้มะเกลือนะครับ เป็นไม้มะเกลือเป็นแบบนี้ มะเกลือก็กับไม้มะโกเนี่ยมันจะเป็นตระกูลเดียวกันนะครับตัวนี้ผมเพิ่มเรื่องช่วงชักนะครับ จาก70 เซนเนี่ยนะฮะยืดยาวไปหน่อยนะประมาณนี้ ก็จะเป็นอยู่ที่75ยางตัวเดียวกันนะครับแต่มันจะยืดได้มากกว่าเท่านั้นเองมียางให้2นะครับช่วงชักแรงกว่าก็ความแรงก็จะแรงกว่าส่วนไกปืนผมอัพใส่เป็นตัวไกปืนสแตนเลสนะครับตัวนี้ ใส่ไกเลตเลยนะฮะส่วนราคาผมโปรนะครับชุดนี้อาจจะหมดนะครับคุณพี่ทักให้ไวด้วยนะครับส่วนใหญ่จะอยู่ได้น่าจะวันเดียวนะครับเพราะว่าทำไม่ทันผมโปรให้ 2,200 นะครับแถมกล้อง red dot ให้ด้วยยิงกลางคืนยิงกลางวันใช้ตัวกล้องแบบนี้นะครับไปตั้งเอาแบบที่ผมแนะนำนะถ้าคุณพี่จะสายลากกลางคืนนะฮะแนะนำใช้เลเซอร์ราคาเดียวกัน มีไม้มะเกลือนะครับทรงกำคอล่องนิ้วแบบนี้นะครับโปร 2,200 ทักเอานะพี่เบอร์โทรผมทิ้งไว้ด้านบนให้นะครับมีมะเกลืออยู่นะครับมี1 2 3 4 5 6นะครับประมาณ 6-7 ท้ายเนี่ยนะอยู่ประมาณนี้เสร็จแล้วก็มีทรงนี้นะครับเป็นไม้ตะโกนะครับ ตะโกเป็นตะโกเดียวกันนะครับกับมะเกลือนะฮะเป็นไม้บ้านๆพี่ แต่ว่าตัวนี้มันจะออกขาวๆหน่อยทรงนี้นะครับเป็นบล็อกเดียวกันหน้าตาเหมือนกันหมดเลย ราคาเดียวกันผมโปรอยู่ที่ 2,200 แถมกล้อง red dot นะครับช่วงชักยาวขึ้นนะฮะสายล่าพี่แนะนำตัวนี้เลยนะครับ ยึดน็อตอะไรต่างๆลงตัวดีนะพี่นะฮะ นะครับมีตัวไม้มีไม้ตะโกนะครับทรงนี้นะครับ อย่างอื่นก็น่าจะครบหมดแล้วนะครับเดี๋ยวอันนี้อยู่ที่เรากำลังจะประกอบกันนะครับ ตัวแบบนี้นะครับตัวที่แก่นมันไม่เต็มอย่างเงี้ยนะครับพี่มีแก่นซีกนึงอะไรต่างๆก็ผสมผมก็ลดเหลือ 1,300 นะครับไม้ประดู่นะครับแต่ถ้าแก่นมันเยอะๆทั้งสองด้านอะไรต่างๆอย่างเงี้ยนะครับก็ราคาก็จะโปรอยู่ที่ 1,500 นะครับ ขอบพระคุณครับนะฮะลูกค้านะครับฝากกดติดตามด้วยเด้อพี่เผื่อผมโปรช่วงปีใหม่อะไรต่างๆนะจะได้เห็นกันนะครับ ถ้าขอบพระคุณกับ FC เก่าๆด้วยนะฮะประมาณนี้เนี่ยตัวท้ายที่เรากำลังจะประกอบกัน นะฮะ โอเคขอบพระคุณครับนะฮะ ลองรีดูเอาขอบพระคุณกับลูกค้าที่ติดตามรับชมจนจบ <laughs> คลิปนี้นานมากนะครับพี่ เดี๋ยวไปดูเบอร์โทรกัน มีตัวไหนอีกนะครับมีไม้สาทรนะฮะสาทร ประมาณนี้นี่ครับเป็นไม้สาทรทั้งหมดเลย ตัวไม้สาทรถ้าเอาชุดนี้นะครับตัวนี้มันจะเป็นช่วงชัก70ตัวมาตรฐานนะครับ70สวยด้วยผมให้ราคาเดียวกันกับตัว2,200นะครับแถมกล้องให้นะครับถ้าจะเอาไม้สาทรนะครับทักไลน์เข้ามาเลือกเอาพี่มีเยอะแยะเลยตัวไม้สาทรนะครับ ไม้สาทรเป็นไม้มงคลนะครับพวกไม้กระพี้เขาควายต่างๆก็จะเป็นประมาณนี้ นอกนั้นมีเท่านี้นะครับพี่โอเคขอบพระคุณครับผมลำลาแล้วนะพี่เบอร์โทรเบอร์นี้นะครับขอบพระคุณครับ